ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ NextGearReviews ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับนวัตกรรม การออกแบบและสมรรถนะผ่านเรื่องราวที่น่าหลงใหลวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสิ่งที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ยานพาหนะที่ท้าทายขอบเขตของคำว่ายานยนต์ทั่วไป มันไม่ใช่แค่แคมเปอร์ไม่ใช่แค่รถสามล้อแต่มันคือการผสมผสานที่ล้ำยุคระหว่างการเดินทางและความสะดวกสบายในการอยู่อาศัย ผลงานที่เหมือนหลุดออกมาจากอนาคต นี่คือ Yellow Electric Trike Camper 2025 ยานยนต์ที่รวมความคล่องตัวของ 3 ล้อเข้ากับฟังก์ชันการใช้งานของบ้านเคลื่อนที่ขนาดกระทัดรัด ดีไซน์สะดุดตาและขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีไฟฟ้าที่ทันสมัยที่สุด ตั้งแต่แรกเห็นมันยากที่จะไม่ถูกดึงดูดโดยรูปลักษณ์ภายนอก สีเหลืองสดที่ฉาบทั่วตัวถังสร้างความโดดเด่นสะดุดตา ไม่ใช่เพียงเพราะความสว่างสดใส แต่ยังเพราะมันช่วยเน้นเส้นสายที่โค้งมนและทรงพลังของตัวรถ การออกแบบให้ความรู้สึกเหมือนนภาพร่างแนวคิดที่ถูกปลุกให้กลายเป็นจริง เส้นโค้งที่ไหลลื่นจากด้านหน้าสู่โมดูลแคมเปอร์ด้านหลังถูกวางมาอย่างชาญฉลาด รายละเอียดสีดำบนซุ้มล้อแผงด้านข้างและแถบไฟเลดบางเฉียบช่วยสร้างมิติและคอนทราสต์ที่คมชัด ไฟหน้าทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวชวนให้นึกถึงบิ๊กไบค์มากกว่ารถบ้าน ขณะที่ด้านข้างเผยให้เห็นประตูสไลด์และหน้าต่างบานกว้างที่ทำให้เรารู้ว่าภายในมีความสะดวกสบายรออยู่ เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆรายละเอียดก็ยิ่งน่าประทับใจล้ออัลลอยสีดำดีไซน์สปอร์ตเสริมบุคลิกแข็งแกร่ง การผสมผสานของล้อหน้าหนึ่งวงและล้อคู่ด้านหลังทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร เส้นสายด้านบนยังซ่อนแผงโซลาร์เซลล์ที่กลมกลืนไปกับรูปทรง เพิ่มทั้งสไตล์และความยั่งยืนทุกเส้นโค้งทุกมุมถูกคิดมาอย่างรอบคอบเพื่อสร้างสมดุลระหว่างดีไซน์และฟังก์ชันการใช้งาน เมื่อเลื่อนประตูเข้าไปภายในความรู้สึกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ภายในคือการผสมผสานระหว่างความล้ำสมัยกับความสะดวกสบาย แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบแบบมินิมอล ใช้จอดิจิทัลพาโนรามากว้างที่แสดงทุกอย่างตั้งแต่แผนที่นำทาง สมรรถนะการใช้พลังงานไปจนถึงการควบคุมระบบแคมเปอร์พวงมาลัยถูกแทนที่ด้วย control แบบ futuristic คล้ายกับอุปกรณ์การบิน ให้ความรู้สึกเหนือกว่ารถยนต์ทั่วไป เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในโทนเหลืองดำที่เข้ากับภายนอก แสงไฟเลดแบบซ่อนตามเพดานและช่องเก็บของเพิ่มบรรยากาศที่ทันสมัยและผ่อนคลาย แม้จะกระทัดรัดแต่การจัดวางภายในชาญฉลาดเบาะสามารถพับและเลื่อนได้เพื่อแปลงเป็นเตียงขนาดเล็ก พื้นที่เก็บของถูกซ่อนไว้ตามจุดต่างๆ ทั้งใต้เบาะผนังและช่องเหนือศีรษะโมดูลครัวขนาดเล็กแต่ครบครันมีเตาไฟฟ้าเหนี่ยวนำตู้เย็นกระทัดรัดและอ่างล้างจานที่ออกแบบเรียบหรู หน้าต่างพาโนรามาเปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ในตอนกลางวัน ส่วนตอนกลางคืนก็มีม่านและไฟเลดช่วยสร้างบรรยากาศอบอุ่น ด้านเทคโนโลยีถือว่าไม่ธรรมดาเลย ระบบควบคุมหลักเชื่อมโยงทั้งกับจอกลางและแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน คุณสามารถปรับอุณหภูมิแสงไฟหรือแม้แต่ตำแหน่งเบาะได้แบบดิจิทัล แผงโซล่าบนหลังคาช่วยชาร์จแบตเตอรี่เสริม ทำให้สามารถออกทริปแบบ off-grid ได้ยาวนานยิ่งขึ้น มีแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต USB-C และ Wi-Fi ในตัวทำให้ผู้เดินทางไม่พลาดการเชื่อมต่อทุกที่ทุกเวลา ระบบความบันเทิงรองรับคำสั่งเสียงเพื่อให้ควบคุมทุกอย่างได้อย่างสะดวกและปลอดภัย เรื่องสมรรถนะก็น่าทึ่งไม่แพ้กัน หลายคนอาจคิดว่ารถดีไซน์แบบนี้จะเชื่องช้า แต่จริงๆ แล้วตรงกันข้ามระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าทันสมัยมอบแรงบิดทันใจและการเร่งที่นุ่มนวล ความสมดุลของล้อหน้าหนึ่งวงกับล้อคู่ด้านหลังทำให้การขับเคลื่อนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มันโค้งเหมือนบิ๊กไบค์แต่มั่นคงเหมือนรถตู้ไฟฟ้าขนาดเล็ก ระบบเบรกแบบรีเจนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและให้ความมั่นใจบนถนน ระยะทางต่อการชาร์จเพียงพอสำหรับทริปยาวๆ และยังรองรับการชาร์จเร็วที่ทำให้คุณพร้อมออกเดินทางต่อในเวลาไม่นาน ความสบายขณะเดินทางก็ไม่ถูกมองข้าม ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาอย่างดีเพื่อลดแรงสะเทือนแม้บนถนนขรุขระ ห้องโดยสารเก็บเสียงเงียบทำให้ได้ยินเพียงเสียงหึ่งเบาๆของมอเตอร์ไฟฟ้าในการขับทางไกลมันให้ความรู้สึกมั่นคง และในเมืองขนาดกระทัดรัดและการควบคุมที่ว่องไวทำให้คล่องตัวกว่ารถบ้านทั่วไป เหมาะทั้งสำหรับสายท่องเที่ยวและการเดินทางในชีวิตประจำวัน สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นที่สุดอาจไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือสเปค แต่คือความรู้สึกอิสระที่มอบให้สำหรับนักเดินทางคนเดียวมันคือบ้านเคลื่อนที่ที่มอบอิสระอย่างแท้จริงสำหรับคู่รัก มันคือยานพาหนะโรแมนติกที่พาไปพักผ่อนที่ไหนก็ได้ แม้จะเป็นยานยนต์แห่งอนาคตแต่มันก็ลงตัวในแง่ขององค์การใช้งานจริง Yellow Electric Trike Camper 2025 จึงไม่ใช่เพียงยานพาหนะแต่มันคือการเลือกใช้ชีวิตเป็นการประกาศถึงวิถีใหม่ในการเดินทาง การพักผ่อนและความยั่งยืนมันพิสูจน์ว่าเล็กไม่ได้แปลว่าต้องเสียสละ และล้ำยุคไม่ได้หมายถึงใช้งานจริงไม่ได้ นี่คือการก้าวกระโดดของโลกยานยนต์ไฟฟ้าและการท่องเที่ยว ท้ายที่สุดมันไม่ใช่แค่คอนเซปต์แต่มันคือวิสัยทัศน์ของการเดินทางที่เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ มอบทั้งความตื่นเต้นความสะดวกสบายและประสิทธิภาพในคราวเดียวไม่ว่าคุณจะมองมันว่าเป็นรถสามล้อ รถบ้านหรือสัญลักษณ์แห่งอนาคตสิ่งหนึ่งที่แน่นอน คือมันสามารถจุดประกายจินตนาการได้ และบางครั้งนั่นก็คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราคาดหวังจากยานยนต์ที่จะพาเราไปข้างหน้า นี่คือ NextGearReview ที่จะพาคุณไปใกล้ชิดกับนวัตกรรมที่จะกำหนดอนาคตขององค์การขับขี่ หากคุณชอบการเดินทางสำรวจยานยนต์ที่น่าทึ่งเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าเดินทางไปข้างหน้าด้วยแรงบันดาลใจและความอยากรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด